กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางมุกดาพงษ์สมบัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดขอนแก่น ท่านประธานคะใน งบประมาณ รายจ่ายประจำปี 2565 เรียนขอพูดใน มาตรา 20 ของกระทรวงมหาดไทยที่ มีอยู่ 260,300 กว่าล้านบาท 1% ที่นั้นตัดน้อยไม่ใช่อะไรอ่ะท่านประธานก็มองเห็นความสำคัญทุกหน่วยงานแหละค่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเวลาท่านทำงานกรรมาธิการท่านทำงาน เห็นเข้าใจว่าท่านตัดไป744แต่ขณะเดียวกันเห็นขอพูดเรื่อง งานที่ทำในฐานะที่เป็นสตรี หน่วยงานที่รับผิดชอบคือโครงสร้างมหาดไทยนี่หน่วยงานพช.กับพม.นี่ผูกพันกันมากแต่ผิดฝาผิดตัวไปมากเลยค่ะ อย่างสตรีของเราเนี่ยพช.ได้มาแค่ 1,300 แต่ขณะเดียวกันโครงสร้างสตรีที่ทำงานนะคะท่าน ให้งานเยอะแยะเลย ไม่ว่า กิจกรรมต่างๆปัญหาด้านอนามัยสตรีความรุนแรงสตรีปัญหา กดขี่ขูดรีดแรงงาน สตรีกับความยากจนภารกิจสตรีกับสิ่งแวดล้อมการศึกษาอบรมสตรี สุขอนามัย ทักษะความรู้ ความรุนแรงในครอบครัวและก็กิจกรรมทางการเมือง สิทธิสตรีและความรุนแรงกับสื่อมวลชนต่างๆอยู่กับเราหมดขณะเดียวกันท่านประธานทราบไหมคะว่างบประมาณที่ได้น้อยมาก โดยเฉพาะกรมพัฒนาชุมชนที่ ให้เราดำเนินการ ในหมู่บ้านนี่ถ้าบอกว่าสตรีมีครึ่งค่อนประเทศครึ่งหนึ่งของผู้ชายแต่ขณะเดียวกันกรมที่รับผิดชอบคือกรมพัฒนาชุมชน ให้ภารกิจงานเราเยอะเยอะจน ถ้าสัดส่วนแล้วเนี่ยถ้าอสม.ก็ผู้หญิงก็ครึ่งหนึ่ง สตรีของกรมพัฒนาชุมชนก็ หมู่บ้าน9 ถึง 15 คนมีทุกหมู่บ้านโครงสร้างใหม่ที่ จะเลือกกันเร็วๆนี้ หมดวาระก็6ตั้งแต่ปี60 64หมดวาระเลือกตั้งใหม่ไม่มีงบให้สัมมนาไม่มีงบที่จะให้เลือกจัดสรรอะไรเลยแม้กระทั่งเด่นเป็นประธานสตรีภาค ครอบครัว สัมมาชีพก็ ถามว่าไม่มีงบให้ อีสาน20 จังหวัดได้แค่แสนแล้วให้เดินทางเช้าไปกลับ เรียนว่าฝากท่านประธานถึงอธิบดีคนใหม่ด้วยท่านคิดได้ไงนั่งเทียนเขียนไงจากอุบลมาขอนแก่น อุบลขอนแก่นเป็นประธานต้องเดินทางให้เช้ายังกลับเอาครอบครัวสัมมาชีพมาด้วยไม่มีค่าใช้จ่าย เรามองภาพว่าเราจะให้ได้ทำงานยังไง ทั้งที่ การช่วยเหลือต่างๆอยู่กับเราปฏิบัติหน้าที่โดย ทุกอย่างอยู่กับเราหมดแม้กระทั่งเน้นใส่ผ้าไทยก็ด้วยกรมพัฒนาชุมชนนั่นแหละบอกว่าให้ใส่ผ้าไทย สนับสนุนโอท็อปบ้างจะได้มีรายได้เราก็ทำให้ทุกอย่างเพื่อให้องค์กรของเราเข้มแข็งในชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือสังคมต่อไปถามว่าให้เราติดตามไม่ว่าติดตามเรื่อง ในหมู่บ้านของเรากองทุนบ้างถามว่าต้องมี ต้องเรียนว่าต้องขอขอบคุณ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ ที่ท่านให้กองทุนเรามา กองทุนอาบทบาทสตรีทำให้เราพอมีบ้าง มีบทบาทตัวเองเติมเต็มหัวใจได้บ้างแต่ขณะเดียวกันท่านทราบไหมคะว่า พวกเราเนี่ยเวลาทำงานนี่งบที่ได้ งบหมุนเวียนก็ตัดจากจังหวัดใหญ่จังหวัดเล็กก็ตัดลงมาเงินอุดหนุนที่จะพัฒนาที่ให้เรามีส่วนร่วมแม้กระทั่งประชุมนี่ไม่มีงบนะคะท่านประธานเพราะนั้นเรียนว่างบอุดหนุนของเราเนี่ยจากเคยได้10จังหวัดใหญ่ๆ26อำเภอของนี้ได้แค่5 ล้าน ทำอะไรได้คะต้องมานั่งเกลี่ยกันว่าเราจะทำยังไงช่วยเหลือกันได้ยังไง มันเป็นความอึดอัดภายใต้ ที่เรา เรียนว่าด้วยองค์กรของเราเนี่ย เสริมสร้างความรู้ความดูแลครอบครัวป้องกันและเผย ช่วยกันดูแลเรื่องโรคระบาดโควิดก็หน้าที่พวกเราทั้งนั้นที่กรมพัฒนาชุมชนให้เราแล้วก็บทบาทผู้หญิงกับการเมืองบทบาทสิ่งแวดล้อมด้าน เสริมสร้างความแข็งแรงของครอบครัว เรนคิดว่าการบริหารประเทศผิดฝาผิดตัวไหม
ท่านมุกดา อภิปรายให้เข้าประเด็นนะครับว่าท่านแปรยติตัดงบของกระทรวงมหาดไทยกี่เปอร์เซ็นต์
เรียนตัด 1% ไงคะเรียนบอกไปแล้วท่านประธาน
ประเด็นไหน ครับ
จากงบเรียนบอกไปแล้วว่าตัด 1% เรียนประธานไม่ได้ฟังนี่ท่านเหรอคะเรียนว่าตัด 1% ตัดน้อยเพราะอะไร
ฟังครับ แต่
เพราะเรามองเห็นความสำคัญแต่ตัดส่วนที่กรมโยธา
ฟังมาตลอดมันเป็นการไปบ่น เหมือนกับอภิปรายในวาระหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเข้าประเด็นว่าทำไมต้องตัด
ก็ตัดนี้ไงคะที่ไม่สำคัญคือ เรื่องครุภัณฑ์ของกรมโยธา อันนั้นถามว่าบ่นไหมมันก็เกี่ยวข้องคนละเรื่องแต่เรื่องเดียวกันท่านประธานควรจะงบมาให้พวกเราทำงาน เติมเต็มให้เราบ้างในสิ่งที่คนทำงานจริงๆแต่ไม่มีงบ ถ้าท่านประธานมองว่าเน้นบ่นค่ะ แต่บ่นเพราะงบประมาณใช้ไม่ถูกที่สิ่งที่ท่านทำคือตลิ่งพังครุฑพันธ์โครงสร้างพื้นฐานแต่ถามว่าคุณภาพของชีวิตของสตรีของเราที่ทำงานเงินเดือนไม่มีค่ะท่านประธานซีหามให้ทำเพื่อใครก็เพื่อประเทศชาติเราเพื่อพวกเราที่ทำงานเพราะนั้นเรียนว่าถ้าท่านประธานมองแบบนั้นเนี่ย ก็ห้ามท่านประธานไม่ได้แต่เรียนมองว่าจาก 1% เรียนว่ามันน้อยแต่ว่ามันเกิดประโยชน์ในส่วนรวม กลับคืนมาให้ได้ไหม กลับคืนให้กระทรวงนี้ได้ไหมกรมนี้ได้ไหมจากกรมโยธาเนี่ยนั่นคือเหตุผลที่ท่านพูดอาจจะท่านอาจจะมองว่าเรียนนอกประเด็นไม่นอกประเด็นกับท่านประธานจากคนทำงานด้านสตรีมาค่อนชีวิต สตรีซึ่งเปรียบเสมือน พวกเราทำงานผิดฝาผิดตัวท่านประธานรู้ไหมคะว่าคนพม.มีงบแต่พช.ไม่มีงบ ขณะเดียวกันคนทำงานคือพวกเราเพราะนั้นฝากท่านประธานไว้ด้วยว่า ความคิดอาจไม่ตรงกัน แต่การพัฒนาหรือการดูแล สังคมมันร่วมกัน ไม่ผิดหรอกค่ะท่านประธานถ้าท่านมองแบบนั้นแต่มองว่าอีก 1% ที่ตัดของกระทรวงนี้แค่นิดเดียวกลับมาให้เติมเต็มให้องค์กร ยิ่งมีการสัมมนายิ่งจะมาการคัดสรรใหม่ตามโครงสร้างของพัฒนาชุมชนมหาดไทยท่านทราบไหมคะว่าเลือกคณะกรรมการระดับหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดไม่มีงบแม้กระทั่งบาทเดียวให้เราแต่เราก็ต้องทำตามโครงสร้างของมหาดไทยความเป็นคนไทยความเป็นสตรีความเป็นผู้หญิง การทำงาน เหมือนท่านมีครอบครัวแหละถ้าภรรยาดี ครอบครัวก็เจริญถ้าสังคมสตรีให้การเติมเต็มบ้างประเทศชาติจะดีขอบคุณท่านประธานค่ะ